ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยเราจะเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ซึ่งจะมีการเปิดการค้าเสรี โดยเฉพาะตลาดค้าข้าว ที่ประเทศเรายังมีจุดขายที่เหนือกว่าคู่แข่งอยู่ที่ ข้าวไทยมีคุณภาพที่ดี มาตรฐานสูง เพื่อให้มาตรฐานข้าวไทยเป็นที่เชื่อมั่น และยอมรับในระดับสากลกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้จัดทำระบบการตรวจรับรองแหล่งผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว เพื่อให้มีความปลอดภัยสำหรับผู้ผลิต ผู้บริโภค และการแปรรูป ซึ่งจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นในคุณภาพ และมาตรฐานว่าสามารถผลิตข้าวคุณภาพเข้าแข่งขันในตลาดการค้าเสรีอาเซียน การจะผลิตข้าวเพื่อเข้าสู่ตลาดการค้าเสรีอาเซียน เกษตรกรต้องเพิ่มต้นทุนที่ได้เปรียบ ด้านคุณภาพข้าวที่มีอยู่เดิมให้สูงขึ้น ด้วยการผลิตข้าวตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว แต่ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับ จี เอ พี กันก่อน จี เอ พี ข้าว คือการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับการผลิตข้าวเปลือกเพื่อความปลอดภัยของผู้ผลิตและผู้บริโภคดังนั้นเมื่อเกษตรกรผลิตข้าวให้ได้คุณภาพ จี เอ พี ก็จะได้ผลิตผลข้าวเปลือกคุณภาพดี เป็นวัตถุดิบในการแปรรูปให้เป็นข้าวสารที่ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคและคู่ค้าในต่างประเทศ เมื่อคุณภาพเป็นตัวสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตข้าว ซึ่งจะส่งผลต่อรายได้ที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกร และการยอมรับของผู้บริโภค ดังนั้น ตัวชี้วัดคุณภาพข้าว ด้วยระบบการตรวจรับรองแหล่งผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบจากข้าวเปลือกเป็นข้าวสาร และแปรรูปของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือ หนึ่ง ผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง สอง ผลิตข้าวเปลือกคุณภาพตรงตามพันธุ์ สาม ผลิตข้าวเปลือกที่คุณภาพการสีดี ได้ข้าวเต็มเมล็ดมากขึ้น จี เอ พี เป็นมาตรฐานคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เกษตรกรผู้ผลิตข้าวของไทยต้องเริ่มตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว ซึ่งนอกจากจะได้ผลิตผลข้าวที่ปลอดภัยทั้งต่อตัวเกษตรกรและผู้บริโภคแล้ว ข้าวที่ได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี ยังเป็นเครื่องหมายรับประกันคุณภาพที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับคู่ค้าทั้งในและต่างประเทศ ทั้งนี้จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับการค้าข้าวของไทย ส่งผลให้เศรษฐกิจของชาติดีขึ้นตามไปด้วย การผลิตข้าวตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าวนั้น นอกจากจะได้ผลิตผลข้าวเปลือกคุณภาพปลอดภัยแล้ว เกษตรกรยังได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น และช่วยลดต้นทุนการผลิต เพิ่มที่หนึ่งคือการเพิ่มคุณภาพผลผลิตที่ปลอดภัยจากสารพิษตกค้าง เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค เพิ่มที่สองคือเพิ่มผลผลิตทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เพิ่มที่สามคือการเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกรและผู้บริโภค รวมถึงรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน อีกทั้งทำให้ต้นทุนการผลิตลดลงจากการใช้เมล็ดพันธุ์น้อยลง และการใช้สารเคมีที่เหมาะสม หัวใจหลักสำคัญของการผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าวก็คือความปลอดภัย เกษตรกรจึงต้องปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนด และวิธีการตรวจประเมินการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับข้าว มีด้วยกัน เจ็ด ข้อดังนี้ หนึ่ง แหล่งน้ำ สอง พื้นที่ปลูก สาม การใช้วัตถุอันตราย สี่ การจัดการคุณภาพ ห้า การเก็บเกี่ยวข้าว หก การขนย้าย การเก็บรักษา และการรวบรวมผลผลิต และ เจ็ด การบันทึกข้อมูล เกษตรกรที่ทำได้ทั้ง เจ็ด ข้อนี้ ก็จะได้ผลผลิตข้าวเปลือกที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ น้ำและดินนับเป็นปัจจัยสำคัญต่อการทำนา การผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว จึงกำหนดเป็นพื้นฐานมาตรฐานไว้ดังนี้ น้ำที่ใช้ในการทำนาต้องได้จากแหล่งที่ไม่มีสภาพแวดล้อมซึ่งก่อให้เกิดการปนเปื้อนวัตถุอันตราย พื้นที่ปลูกต้องไม่มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการปนเปื้อนเกินค่าที่กำหนด โดยการตรวจประเมินจะดูจากสภาพแวดล้อม หากอยู่ในสภาวะเสี่ยงก็จะเก็บตัวอย่างน้ำและดินในบริเวณนั้นมาตรวจสอบและวิเคราะห์อีกครั้ง การเริ่มต้นจากพื้นฐานการปลูกข้าว ทั้งน้ำและดินที่ปลอดภัย ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีไปสู่เป้าหมายมาตรฐานการผลิตข้าวคุณภาพ จี เอ พี ปัจจุบันการปลูกข้าวมีการใช้สารเคมีทั้งยาฆ่าแมลงและปุ๋ยเคมีกันมากเกินความจำเป็น ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น และเป็นอันตรายต่อสุขภาพ การผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว จึงได้กำหนดหลักเกณฑ์พื้นฐานการใช้วัตถุอันตรายให้ปลอดภัยขึ้น เมื่อมีการใช้สารเคมีในกระบวนการผลิต ให้ใช้ตามคำแนะนำของกรมการข้าว และคำแนะนำในฉลากที่ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องกับกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต้องลงบันทึกข้อมูลการใช้ทุกครั้ง ตรวจสถานที่เก็บรักษาวัตถุอันตรายอยู่เสมอ สายพันธุ์ข้าวไทยเป็นที่ยอมรับและเชื่อถือในคุณภาพตลอดมา ดังนั้นการผลิตข้าวตามระบบจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว จึงจำเป็นต้องรักษามาตรฐานสายพันธุ์ข้าวไทยนี้ไว้ ด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์พื้นฐานในเรื่องการจัดการคุณภาพข้าว เพื่อการผลิตข้าวเปลือกให้ได้ตรงตามพันธุ์ โดยคัดกรองตั้งแต่การเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ตรงตามพันธุ์และมาจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้ ข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวและนวดแล้วต้องได้คุณภาพตามที่กำหนดกลุ่มข้าวทั่วไปมีข้าวพันธุ์อื่นปนได้ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้มีเมล็ดข้าวแดงได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณต้นข้าว สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป กลุ่มข้าวหอมมะลิมีข้าวพันธุ์อื่นปนได้ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้มีเมล็ดข้าวแดงได้ไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีปริมาณต้นข้าว สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ผลผลิตข้าวที่ผ่านการปลูกมาอย่างตั้งใจตามระบบจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าวนั้น ถ้าจะให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานกำหนด ต้องมีการเก็บเกี่ยวและการเก็บรักษาอย่างถูกวิธี ต้องเก็บเกี่ยวในระยะเวลาที่เหมาะสมตามเกณฑ์ในแผนควบคุมการผลิต อุปกรณ์ที่ใช้และวิธีการเก็บเกี่ยวต้องสะอาดและไม่ปนเปื้อนสิ่งอันตราย สถานที่เก็บรักษาต้องสะอาด มีอากาศถ่ายเทได้ดี และสามารถป้องกันการปนเปื้อนจากวัตถุแปลกปลอม วัตถุอันตราย และสัตว์พาหะนำโรค การขนย้าย พาหนะต้องสะอาด และทำอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ทุกขั้นตอนของการผลิตข้าวตามระบบจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าวไม่มีข้อผิดพลาดและตรวจสอบได้ จึงกำหนดให้มีการจดบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับ หนึ่ง แหล่งที่มาของเมล็ดพันธุ์ สอง แหล่งน้ำใช้ สาม การเตรียมดิน สี่ การกำจัดต้นของข้าวพันธุ์อื่นปน ห้า การสำรวจและการเข้าทำลายของศัตรูพืชและการจัดการ หก การใช้วัตถุอันตรายทางการเกษตร เจ็ด การเก็บเกี่ยวและการนวดข้าว แปด การลดความชื้นข้าวเปลือก เก้า การบรรจุข้าวเปลือกและการเก็บรักษา สิบ แหล่งที่มาของผลผลิต การจดบันทึกให้ถูกต้องครบถ้วนช่วยให้เกษตรกรได้เก็บเป็นข้อมูล เพื่อใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการผลิตข้าวคุณภาพในครั้งต่อไป การเข้าร่วมโครงการการผลิตตามระบบการจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าว เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะพัฒนาผลผลิตให้มีมาตรฐาน ซึ่งต้องมีการเตรียมการดังนี้ หนึ่ง การจัดการสุขลักษณะฟาร์ม สอง การจัดเก็บการตรวจสภาพและการซ่อมบำรุงเครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตร สาม การจัดการปัจจัยการผลิต สี่ จัดกระบวนการผลิต การเก็บเกี่ยว การเก็บรักษา และขนย้ายให้มีมาตรฐาน ไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อการผลิต ห้า การบันทึกข้อมูลในแบบการบันทึกการเกษตรในทุกขั้นตอนการผลิต โดยทุกขั้นตอนจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าทำการตรวจประเมินให้ได้คุณภาพตามหลักเกณฑ์ของ จี เอ พี เครื่องหมาย คิว เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้รับรองสินค้าเกษตรและอาหารที่มีคุณภาพและปลอดภัย สำหรับผลผลิตข้าวเปลือกที่ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี แล้ว เมื่อผ่านการสีจากโรงสีที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ข้าวสารที่มีตราสัญลักษณ์ คิว เป็นเครื่องประกันคุณภาพความปลอดภัย นอกจากนี้เครื่องหมาย คิว ยังมีระบบติดตามตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ โดยสามารถสืบค้นย้อนกลับไปถึงแหล่งผลิตได้ ในกรณีที่มีการปลอมแปลงเอกสารรับรอง หรือกรณีตรวจพบสินค้ามีปัญหาด้านคุณภาพที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ดังนั้นเมื่อผู้บริโภคต้องการมองหาข้าวคุณภาพ ก็ต้องมองหาสัญลักษณ์ คิว ก่อนซื้อทุกครั้ง การผลิตข้าวตามระบบจัดการคุณภาพ จี เอ พี ข้าวนั้น เกษตรกรต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจในการผลิต แล้วผลตอบแทนที่เกษตรกรเหล่านั้นได้รับคืออะไร
อันดับแรกก็คือด้านสุขภาพครับ สุขภาพของตัวเองและก็ ผู้ที่บริโภคข้าวของเรา และอีกอย่างนึงก็คือสภาพแวดล้อมที่จะดีขึ้นจาก การผลิตข้าว จี เอ พี ครับ
สหกรณ์เขาก็รับซื้อของเราให้ราคาแพงกว่าที่ท้องตลาดที่ฉางข้าวทั่วไปนะคะ แต่ก็ได้ก็ยังมีเงินเหลือไว้ให้ลูกไปเรียนหนังสือด้วย
มีความภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเรารู้ว่าเราไม่ได้เป็นต้นเหตุหนึ่งในการที่จะทำให้ผู้บริโภคข้าวของเรานั้นเป็นอันตรายในการที่รับประทานข้าวที่เราผลิตไปค่ะ
การผลิตข้าวเพื่อป้อนเข้าสู่ตลาดในปัจจุบันต้องเน้นการผลิตเพื่อรองรับความต้องการด้านมาตรฐานความปลอดภัยของผู้บริโภคและคู่ค้าเป็นสำคัญ ข้าวคุณภาพที่มีตราสัญลักษณ์ คิว จึงเป็นตัวเลือกแรกๆของผู้บริโภค ซึ่งต้นทางข้าวสารปลอดภัยนี้ต้องมาจากข้าวเปลือกมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งเกษตรกรไม่เพียงต้องลงแรงกายทำงานเท่านั้น แต่ต้องใช้ใจในการดูแลให้ได้ผลผลิตข้าวที่ได้คุณภาพ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค ผู้บริโภคเองก็ควรหันมาใส่ใจและให้การสนับสนุนข้าวคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งเท่ากับเป็นการช่วยให้เกษตรกรได้พัฒนาข้าวไทยให้มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลกอย่างยั่งยืน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กรมการข้าว โทร ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดสี่ หรือศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวและศูนย์วิจัยข้าวใกล้บ้านท่าน